ถามครับพระอาจารย์ครับ ถ้าเป็นสักแบบเตี่ยวก่อมก็เป็นลายนักษัตรเหมือนกันแต่มันจะบ่ชัดครับ
เดี๋ยวก็เป็น เออมันจะพอมเป็นตัวมันก็พอดำถมดำหมดเลยนะ
พอ อืม
มันเหมือน
ผมก็นึกว่าเป็นสักเป็นลายสิบสองนักษัตรให้ชัดไปก่อนแล้วก็มาถมดำกำลุน
อ๋อแบบ มันก็เอาแค่เป็นโค้งอะเป็นโค้ง ถ้าแบบของเพิ่นมันก็เป็นเมื่อก่อนมันก็บ่จะมี ปั๊มแบบอย่างนั้นเนาะก็เขียนเขียนเขียนนี่นะ
ขึ้นขึ้น
คือพอพอรูปร่างว่าอันนี้คือเป็น เสือเป็นแมวเป็น อย่างเงี้ยค่ะแต่มันได้เป็นตัว ชัดเจนเนาะ
อ๋อ เป็นโครงสร้างหมอกคร่าวๆว่าอีแต่บ่คมบ่ไอ้หยังเหมือนสมัยนี้นะอ๋อครับ
แต่หัน นั่น อ่าบะคม อย่างลิงก็พอโหเป็นลิงแต่มันได้เป็นตัวดำหมดเลยนะ อาจจะพอแค่รูปร่าง
อืม
ว่าอันนี้อันนี้คือลิง
ครับ เพราะว่าผมหันหลังๆที่เปิ้นทำกันมาหูมันจะคมเนาะ
เนี่ยอันสมัยอันนี้สมัยใหม่ละ
แล้วเปิ้นจะแบ่งส่วน ครับ อ๋อ
สมัยโบราณแล้วมันชัดอะ
มันชัดจานครับ
มันจะมีก๊อปปี้แล้วเนาะ ก็เอาอย่างขี้ขี้เขียนเขียนมันเกิดกับซักตามที่หน้าต่างนั่นแหละ
ก็หมายถึงว่าขึ้นขึ้นสดอีเนาะด้นสดกันนี่เนาะส่วนมากต้องพู้นเพราะว่าบ่ได้เอาต้องหลังๆนี่เปิ้นหลอกลายก่อนนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
ในสมัยก่อนเราไปยิงซักคนใช้เข็มจุ่มจ้ะ เข็ม ทองเหลืองจุ่มไปเอาตอก
ครับ
ตอกมาผมจะซักทีละน้อยนี่นะ
ครับ
เข็มอันหนึ่งไม่เป็นร้อยพุ่น เอาจุ่มเอาจุ่มน้ำมึกจุ่มแล้วก็ตอกปุ๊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 กอยู่บนนี่กะ
อ๋อ
ผมไม่ใช่ว่ามาซักอย่างเดียวนะก่อนผมเนาะอีตอกหัวเขานะ
บ่ใช่กำเข็มเข็มเป็นจุ้มๆเป็นเป็นปุ่มเอาอี้มีสองมีหลายๆเข็มอี้มัด
มันใช่ก็เข็มเข็มจุ่ม เออ นี่เป็นร้อยป่ะกะเออ
โอ้
แล้วก็เอาเอาจุบกะแล้ว
กำเดียวนี่หันก็บ่เกินหัวเข็มก็บ่เกินสิบหัวนะครับอาจารย์ครับแม่นครับ
ก็ อันนี้มันเป็นสมัยใหม่มัน มันเป็นถ้าเป็นไททูเป็นนะเขาก็ แรงเงาเอาเนาะ
ครับ เป็นเป็นหัวสมัยใหม่แลเงาแต่หัวจิ้มเนี่ยผมหัน
แต่แต่ถ้าหัวหัวจุ่ม
สามหัวสี่ห้าหัวเจ็ดหัวนี่หันเก้าหัว ครับ
ถ้าหัวจุ่มเนี่ยทั้งแม่สายทั้งพม่าไม่ขายอยู่มีตัวอย่างอยู่ร้านขายของเก่านะ
อ๋อ
เออที่เขาขายเป็นท้องเหลืองเนี่ยเคยหันขายอยู่
ตีตีด้านเฮาตีแต่เฮาต้องข้ามลายไปฝั่งพุ่นเนาะ
แม่นแม่น ข้ามก็ได้ลายเฮานะมันจะมีร้านขายของเก่าขวามือน่ะ เคยหันอยู่
ขวามือตีด้านเลยครับ
อ่าแถวสะพาน
อ๋อครับพระอาจารย์ครับ
มันจะมีห้างเคยหันอยู่เข็มจุ่มเข็มซักเกี่ยวก้อมน่ะ
ครับ
อืม
ถ้าพระอาจารย์จะแนะนำว่าถ้าจะเก็บเตี่ยวก้อมอนุรักษ์ไว้นี่ฮื้อเยอะใดได้พ่องครับ
อืมเจ้ามันมีแบบจังหวะแล้วต้องไปสเก็ตไว้อะ ต้องให้ไผไปสเก็ตจากคนเฒ่าคนแก่
ครับแล้วก็ ก็ลอกลายเอามาให้
อืม
ช่างสมัยใหม่นี่ซักเอาอย่างเงี้ยครับ
จะไปซักแบบเก่า
ครับ
แล้วก็แบบก็ได้ลวดลายแบบเก่า
อืมเสียดายบ้านเราก็มีศาลาจะอี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวคน เดี๋ยวคนเฒ่าดิเกี่ยวก้อมมันต้องอายุ ใกล้ร้อยพุ่นละมันมีแล้วอายุหกเจ็ดสิบก็ยังมีเลย
ครับ
ต้องอายุร้อย เกือบร้อยปีถึงจะมีอะ
แล้วในในพื้นที่เมืองพานนี่พระอาจารย์ปอหันก็ครับ
มีอันนั้นมี เตี่ยวก่อมบ่ได้เป็นว่าไผ
ครับ
ถ้ามีอะต้องไปพอทางใจใหญ่อะก็จะมี
ครับ
แต่ทางเมืองเฮานี่ โอ้ อายุคนอายุร้อยแล้วมันมีละ
ครับ
ถ้ามีก็คืออายุกว่าร้อยละ
อ๋อ ครับ
มันน่าจะ มีกันสักมัน ห้าหกสิบปีแล้วก็บ้านเฮาอะเนาะ
ครับ บ่หันแล้วครับ
ก็มันมันมา
บ่หันแล้วครับ
ก็ผมเคยได้ข่าวว่าไผสักเตี่ยวก่อม
ครับ พอดีก็มาตวยเรื่องเหล่านี้ไว้เพื่อบ่ให้มันหายอะครับ แล้วทีนี้มันก็มันมีแต้ๆเนี่ยครับ
เนาะ
ก็เลยว่า จะลองถ้าปะ ก็จะลองขอ อาจารย์สักหรือว่าพระอาจารย์เนี่ยช่วยกันเยียะแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะไป เสาะไปฟื้นทางใดครับครับ
ต้องไปสอบคนเฒ่าคนแก่ไม่ไล่ถามตามบ้านนะครับไผอายุแก่สักเตี่ยวก่อม
แต่ถ้าเราหาได้แบบแล้วเรามาให้พระในวัดเปิ้นขอเปิ้นสักนี่ยังพอได้อยู่ไหมครับ
มันไม่ให้สักให้นะครับ
มีไผสักให้ครับ อ๋อ
เพราะมันยังว่านะการจะมาสัก แบบเก่ามันได้แบบเก่าไปเจ้าเข็มจุ่มมันฟันแล้วเนาะ
ครับ
ถ้ามันเป็นเข็มสมัยใหม่กว่าจะแล้วรูปหนึ่งก็ ก็นอมาทักกะตอนนะครับ เพราะมันต้องถมดำอยู่
อืม ครับ
ซ้ำอยู่หั่นนะครับเพราะมันไม่ไหวทนไหว
ครับ สมัยก่อนนี่
สมัยก่อนนะมัน จำบุ๊บจำบุ๊บมันมันบ่ค่อยเจ็บนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าใจเข็มน้อยกว่าจะ เต็มเป็นตัวแล้วก็บ่ท้อ ต่างกำอู้ก็เป็น เป็นพันเป็นหกกี่พันกำเหมือนกันผมดำนี่ครับ
ครับ เพราะว่าเปิ้นใช้เข็มจุ่มรูปมันก็เลยบ่ชัดเนาะ
อ่า
ถ้าจะอู้ถึงนะครับ มาเดี๋ยวนี้ สักกำเข็มสองเข็มสามเข็มมันก็เลยคมกว่าเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่า เข็มจุ่มแล้วมันมันเรียกโวยตัวนี้
ครับ
มันบ่ค่อยเจ็บบ่นะ
<laughs> มันเป็นผืน
มันกำร้อยกำร้อยมันก็
ครับ
อืม
อ๋อ ครับ
เต็มเดียวมันเข็มเดียวอ่ะ เข็มก็เอ๊ะกลัวเขาจะ แลจนควรจะถมดำอะมันต้องใช้เวลาเมิน
พระอาจารย์ก็สุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับ
เออปวดหลัง
เจ็บหลังเจ็บแอวอยู่ครับ
นั่งนั่งนั่งซักแล้วกัน
ครับ อ๋อ
นั่งไว้หนึ่งได้
ครับ
นั่งสักกำก็ต้องไปซัก
วัน ครับ วันนี้รบกวนพระอาจารย์นะเป็นข้อมูลในวงการสักนะครับครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ผมชื่อหนุ่มบะข่างนะครับ ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สันกุ้งน้อยอ่ะ พอดีผมทำเรื่องลูกข่าง ลูกข่างพญามังรายเนี่ยครับ พอดีพญามังรายเนี่ยเป็นบ้านเรามีกษัตริย์อยู่สององค์ที่เป็นบันทึกเรื่องการละเล่นไว้ก็มีพญามังรายกับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่เก้าเนี่ย เมื่อเมื่อพญามังรายเป็นอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเป็นหุ่มเล่นบะข่างกับเป่าปี่อะพระอาจารย์เนาะ แล้วเราก็เอาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเป็น ส่ง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจดขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาไทย เพื่อจะอนุรักษ์บะข่างของเราเขาไว้เนี่ย นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วที่นี่ก็มาส่วน เรื่องลายซักครับ เพราะว่าหันคนเฒ่าคนแก่เป็นซักเตียวก้อมกันอยู่นะสั้นแบบสั้นๆนี่เลยนะแต่มาเดียวมัน เฮาบ่ฮู้ว่าเหลือไผซักอยู่ฮะก็เลยมา
จ้ะ
สอบถามพระอาจารย์ครับครับ
ก็ ร้อยปีใครมีสักเตี่ยวก่อม
ครับ ถ้าเป็นบุญของเขาก็คงจะได้หาเก็บไว้อิ่มได้ครับเพื่อให้คนตั้งหลังได้ได้หันว่ามันคือมาหยังเนี่ยครับมันจะเป็นจะใดอะแต่ก็ยังบ่สามารถจะสรุปรูปแบบหรือว่าอย่างใดก็คงต้องตวยที่ว่าพระอาจารย์แนะนำเมื่อไปแกะแบบนะครับ
ต้องแกะแบบอย่างเดียว
ครับ ครับ ต้องต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็ในบันทึกวันนี้นะครับ ครับ สาธุสาธุสาธุครับ